เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้พบกับเกม Dementium 2 ใน part ที่ 6 นะครับ โอเคเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้ตายนะฮะ ผมได้ตายไปจากคำว่ารักทุยโอเคลบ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 โอ้โหข้ามไม่ได้เว้ย อะไรอะไรเพื่อน ตัวนี้มันกากมันกากไปแล้วเมื่อก่อนมันเก่ง เพราะเราไม่รู้เทคนิคการสู้ มาเลย อื้ออื้ออื้อยังไงยังไง เอาเพลงดาบไป ปั๊บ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 อ้ายตุ่มน้ำหน้าฮะ โอเค เหมือนเราต้องลงลิฟต์นะฮะ โอเคครับ แต่ว่า ผมต้องมาปลดรหัสดีอีกแล้วชิบหายเอ้ย คือ เซ็ง ได้ปะเนี่ย ล็อกได้ปะเนี่ยอ๋อต้องลงนี่ก่อนเอ้ย ไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวนะ ผมต้องทำอะไรบางอย่าง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่อันนี้สิ เดี๋ยว จำไม่ได้เฉย อาจจะเป็นอันนี้ก็เป็นได้ นะครับผม ปั๊บ อาจจะเป็นอันนี้นะน่าจะใช่ ใช่ปะวะ ไม่มีสัญญาณที่ผมบอกเลยว่าใช่ อันนี้ไม่ใช่โอเค แต่อันนี้มันลงล็อก แล้วก็ ต้องใช้อันไหนอีก ต้องมาแก้ปริศนาชิบหาย โอ้ยกว่าจะแก้สำเร็จโอเค ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ เอ็งไม่จำเป็นต้องสู้อีกต่อไปเพื่อน เอาสิเอาสิเอาสิมา มามามาไม่อยากสู้แล้วว่ะ เดี๋ยว ปล่อยมันไปก่อน นะเราชนะไปแล้ว เราจะไม่สู้กับมันอีก อุ้ยอุ้ยโอ้โหตีดักบันไดเหรอได้เพื่อน ถ้าเพื่อนต้องการเช่นนั้น ถ้าอุ้ยกระสุนหมดเวยเลย เอาไป1เม็ดถ้วนเอาไป2เม็ดถ้วน เอาไป อีก1แม็ก กระสุนจำกัดซะด้วยเอาไปเลยเพื่อน เอาไป พอใช้มีดดีกว่า โอ้ยโอ้ยอะไรอะไร นี่ไงนี่ไงนี่โอ้ยเพลงดาบลำลูกกาทุย เรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้เสียงผมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงครับเพราะว่าผม เพิ่งตื่นนอนนะครับ <laughs> ตื่นนอนมาก็แคส game เลย นะครับ ไม่มีเวลาจริงๆเกลียดไอ้นี่เหลือเกิน ฉันเกลียดนายเหลือเกินเพื่อนเอ้ย ทางไหนพวกมันที่จะต้องไปทางนี้ไม่นั่นใช่ ปุ๊บหลบออกมา อะไรอะไรเพื่อน ฮะฮะฮะอะไรอะไร อะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน อะไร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 อุ้ยอย่าโดนเหยียบอย่าโดนเหยียบ โอ้ยโอ้ยโดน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 ชิบหายละ เว้ยเอ้ย สมน้ำหน้า สมน้ำหน้านี่ไงนี่ไงนี่ไง อะไรอะไร เอาเพลงดาบลำลูกไป เอาไปเลยเพลงดาบสุดยอด ไอ้นี่อีกแล้วเว้ยเอ้ย นี่ไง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  นี่ไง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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงสมน้ำหน้า อะไรเพื่อน โอเค เดี๋ยวก็มีอีกเชื่อผม โอเคขึ้นไป คือบันไดด้านบนมานะครับแล้วก็มาเจอ เวยเนย ไอ้นี่อันตรายมาก ตุนหมดเหรอ โอเคนะ โอเคระเบิดใส่ มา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  อะไรอะไรเพื่อน อะไรอะไรอะไรทำอะไรกางแขนทำไมครับจะแดกอะครับ ยังไงมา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  เอาสิลุกขึ้นมาก็ตายอ่ะเพื่อนโอเค โอ้ยเสียงคลิปเสียงเมาส์อาจจะดังนิดนึงนะ <coughs> ขออภัย น่าจะขึ้นไม่ได้นะผมว่า เดี๋ยวผมลองเข้าฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไงแมลง โอ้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 ชิบหายเลยโดนหนักโดนหนักโดนหนัก เว้ยเลย เอาของก่อน โดน เดี๋ยวเดี๋ยว ลบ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  เพิ่มเลือดแล้วก็หนีแล้วก็หนี ไอ้ตัวนี้มันตอดเก่ง โอ้ โอ้ อยากจะบ้าตาย เราได้อะไรมาหนังสือ อะไรวะ อ่านไม่ทัน เหมือนเป็นหนังสือนะฮะที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ย โอเคขึ้นลิฟต์มาด้านบน เจอศัตรู มา อุ้ยอุ้ยโอ้โห เว้ยนะเราต้องเข้าทีละนิด โอเค โอ้ยยืนบวกกับมันไม่ใช่เรื่องดีครับเราต้องถอยออกมาด้วย มีปะเนี่ยอ๋อ นั่นไงนั่นไง นั่นไง พูดจะไม่ทันขาดคำ เดี๋ยวต้องเจอมันอีกแน่นอนครับ นี่ไงโอ้โหมีดักหน้าดักหน้าดักโอเคยังไงยังไง จะบินขึ้นไปทำไมข้างบนวะชิบหายเอ้ยโอ้โห เป็นพลังการลดเลือดเหรอ บ้าเอ้ย เจอศัตรูใหม่ๆ นี่เป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับผมไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ดูจากไอ้นี่แล้วไม่น่าจะมี โอเค ดูต่อ เรามาเอาของห้องนี้ ก็คงจะต้องดูจากแมป เราอาจจะต้องไปตรงนี้นะครับ งั้นต้องเดินกลับไป เฮ้อโอเคด้านล่างไม่มีอะไรไป อ๋อฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เราต้องเดินกลับนะครับท่านผู้ชม อ้าวลงไปไงวะ ที่ผ่านแล้วหาทางลงก่อน ต้องออกประตูนั้นอีกแน่ๆ ประตูนี้ไม่น่าใช่ เรามาจากประตูนี้แต่ วัด พังซะแล้วอ๋อบันไดไม่ใช่ประตู โอเคโอ้ ต้องหันให้ถูกด้วยนะไม่งั้นลงไม่ได้ ไม่มีใครอยู่เลยเว้ยห้องนี้ ไม่มีก็ดีแล้ว โอเคครับลุยกันไปเรื่อยๆ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ อยู่ในช่วงลดราคาครับตอนนี้ก็ผมเห็นอยู่ใน Steam ครับ มันเหลือราคาแค่20 บาทหรือไงเนี่ยแหละถูกทิปมากครับถูกมากๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ยังไงวะยังไงวะ ยังไงวะยังไงวะ ยังไงวะ ยังไงวะ ยังไง มันเป็นยังไงโอ้ หน่อยเลือดมากตัวนี้โอ้โหหมดแล้วเลือด ท่านผู้ชม เฮ้ยลงไปตายปะวะ ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยแน่ใจในการเดินลงอุ้ย อุ้ย โอ้ย ไอเวนเอ้ย นี่ไง นี่ไง ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเดินลงไปแบบนี้มันไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวเซฟแป๊บนะครับเพื่อความปลอดภัย โอเค เราต้องลงไปด้านล่าง ใช่ไหมโอเคนี่แหละ ทางที่ถูกต้องนะแบบนี้ดีสุด เอา เราต้องซ่อมลิฟต์ใช่ไหมแต่ว่าเราอาจจะยัง ทำอะไรไม่ได้ เราจะขับไงอะไปห้องไหนอะ ด้านนอก เดี๋ยวฝั่งนี้ มันตันนะฮะ เวยเอ้ย เฮ้ยตัวหนึ่งเหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อีกตัวหนึ่งไม่เอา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 มันแสบเว้ยโดนพิษ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน โอ้ เกิดอะไรเยอะแยะวะ เวนได้ไปไม่ได้ทางนี้ ผมจะไปทางไหนดี โอ้ยไปไม่ได้ครับ เวนเนี่ยเสียเวลามาก ที่มาเจอพวกนี้ มันต้องมีทางนึงครับที่ไปได้ เสียงหลงเลยกู เราต้องเข้ามาที่นี่ ปึ๊บ นั่นนี่คืออะไรเนี่ย ถ้าจะไปทางนี้มันต้องลงลิฟต์ดิใช่ไหม แต่ว่าผมไม่สามารถลงได้ โอเคด้านล่างไปไม่ได้ หรือว่าผมต้อง อ๋อนี่ไงนี่ไง โอเค จุดไฟเผาไอ้นี่เหรอ อ๋อเนี่ย มันจะระเบิดใช่ไหม เนี่ยเผาแม่งเลย อ๋อผมเข้าใจละไอเนี่ยไว้ทำอะไร โอเค เราต้องออกไปด้านนอก มันมีประตูหนึ่งครับที่ มันคงจะใช้ได้ ประตูที่มันมี ไอเนี่ยครับเนี่ยมันต้องเผาได้ นี่ไง สุดยอด เก็บใส่กระเป๋าไป ในกระเป๋ามีอยู่ไหม มีครับโอ้โหใช้ได้อีก หลายครั้งเหมือนกัน เดี๋ยว นี่ไงนี่ไง ใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เดี๋ยว โอ้ย ผมเกลียดพวกนี้มากเวรเอ้ย ไปก่อนดีกว่า น่ารำคาญมากๆโอ้ย รำคาญโว้ย นี่ไง เดี๋ยว ยาก็หมด เวรเอ้ยต้องรีบไปก่อน อะไรวะเนี่ย โอ้ดูเลือดครับท่านผู้ชม โอเค เวรเนี่ย โอเคมีเลือดปะเนี่ย โอ้ต้องใช้แบนเดดแบบเต็มๆจนได้ บ้าเอ้ย ให้ตายเถอะ โอ้ ไดนาไมต์ โอ้ ไดนาไมต์2 เม็ดบาท โอเคครับ เราต้อง <coughs> เดี๋ยวนะผม ได้ไดนาไมต์มา โอ้โหขอบคุณพระเจ้ากำลังตามหามันอย่างนาน เราขึ้นบันไดมาใช่ไหม นี่มาอะไรวะเนี่ย โอเคลองเข้าไปดู อีกแล้วครับท่านผู้ชมแล้วดู ทีมงาน โคตรเยอะ โอเคถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องสู้ก็ได้นะ เก็บของ เดินหาของแป๊บ โอ้โดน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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยมาเจอพวกนี้ไม่เป็นไรพวกนี้มันกากอยู่ ระวังอย่างเดียวครับคือมันตีกลับ โอเค โอเคตาย ตรงไหนวะ อีกแล้วไอตัวนี้น่าเกลียดที่สุด เวยได้ ยังไงยังไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห เอาเรื่อง
Hey everybody, I've just been handed this. This is an emergency broadcast message for Pelf and the surrounding areas, and doesn't look like it's a test. The mayor has declared a state of emergency and ordered all local law enforcement and emergency personnel to convene at emergency meeting area 1. For further information, please switch to channel 2 for emergency traffic and tune your receiver.
เราต้องมาเจอ คลื่นวิทยุเหรอ ใช่ไหม
You should have learned by now. It's always a test.
นี่ไงโอเค โอ้ย อะไรวะเนี่ย เวนเอ้ย ด้านล่างเต็มเลย ต้องมาโผล่ด้านล่าง ยังไงยังไงเพื่อน ลำดาบลำนี่เกะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีท่าไหนวะน่ะมือไม่ขยับเลยโอเค ลำลิเกเหรอลำลิเกเหรอนี่ไง นี่ไงนี่ไงลำลิเก ให้ตายเถอะ ข้างบนไม่น่าจะมีอะไรนะ อุ้ยลงด้านล่างด้านล่างนี่มันจะมีนี่ไง ลานโล่งแล้วดูตัว แล้วดูตัว เดี๋ยว เดี๋ยวนะปืนพกอยู่ไหน โอ้โหต้องอัดเม็ดเดี๋ยวติดต้องตีอะไรวะ เวนเอ้ย รัศมีมันแรงมาก โอ้โหแล้วยาดูครับยาหมด เวนเอ้ย ยาหมดแบบนี้จะอัดเบนยังไงวะเนี่ย มีประตูให้เลือกเข้าแบบอย่างเยอะ ไปฉายตาเกียรติ อยู่ไหนนี่ โหนี่มันห้องอะไรวะเนี่ย ดูข้างบนครับท่านผู้ชมท้องฟ้าสีเขียว เทคทูแบบว่าสุดยอดมาก ไปไม่ได้วะ ห้องพวกนี้ไปไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวนะผมต้องทำอะไรบางอย่าง <coughs> เดี๋ยวนะผมเห็นแล้ว มันเป็นทางขึ้นฝั่งนี้ อาจจะถูกต้องก็ได้นั่นไง เข้าไปสู่โลก โลกที่มีแต่หนอน หนอนเล็กๆนี่ไงนี่โอ้โอ้เดี๋ยวกระตุกเลย เอ็งมาทีกระตุกเลยนะเพื่อนนี่ไงนี่ไง มาทีกระตุกเลยนะ เอ้ย อะไรเนี่ยยิงผ่าน ซอกผ่านมุม โอ้ ฆ่ามันนี่แบบลำบากมากมันตัวเล็กมาก นี่น้ำอะไรน้ำเน่าเหรอ นี่ไงยิงทีละตัวเลย นี่ไง นี่ไง จบปัญหา โอเค ไม่รู้ว่ามีอะไรอีกเปล่านะ ไม่มีใช่ไหม สุดยอด หมดสักที โอเคเข้าฝั่งนี้ ประตูนี้เป็นทางโล่งว่ะ โล่งบ้าแล้วโล่งก็บ้าแล้วเพื่อนเอ้ย โอเค ต้องใช้ปืนจนได้ ความจริงก็ไม่อยากใช้หรอกนะ อะไรมันพูดอะไรมาวะเสียง <laughs> ไม่มีนี่หว่าแล้วมันที่เสียงอะไรอ๋อไอ้นี่นี่เอง ยังไงเพื่อนโอ้โหแล้วยิงแม่นมากแม่นมาก โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ฟังไหนวะได้ยินจะมีอีกอะจะมีเสียงอีกอะ ด้านล่างนี่ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะ นี่ยายไม่มีอะไรก็บ้าอีกแล้ว3 เม็ด3 เม็ดถ้วนโอเค โอ้ เสียงอะไรเยอะแยะไปหมดวะเนี่ย โอเคครับลุย กันต่อครับนิดนึง เสียงอะไรวะ เข้าห้องแป๊บโอ้ต้องหากุญแจ โอ้ย เฮ้อโอเคลงด้านล่างนี่อะไรเนี่ยหิมะปะเนี่ยน้ำแข็ง น้ำแข็งใส เรือที่พายได้ป่าวะ เราเข้ามาทำไมวะใต้บันได ทางเดินดีๆ มีเยอะแยะนะครับ แต่ไม่ไป อุ้ย โอ้โห มาหาถึงที่เหรอ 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 นี่ไง มาเยอะมาก อะไรเพื่อน อะไร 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 กระสุนเหลือน้อยแล้ว เก็บไว้บ้างดีกว่า มันน่าจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ตัวเนี้ย มันฟื้นคืนชีพได้ เรายิงไปก็เท่านั้น อะไรวะเนี่ย กาม็อกโซนนะ <laughs> โอเค โอ้โห มีของท็อปปิ้งเต็ม แต่มันใช้อะไรไม่ได้เลย โอเค โอ้ยคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะฮะ ถ้าเล่นไม่ดียังไงผมก็ต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม